โจเซฟ นอร์แมน ล็อกเลอร์ เป็นนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษเกิดที่เมืองรักบี้ หลังจากที่เรียนจบจากสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศส ล็อกเยอร์รับราชการที่สำนักงานสงคราม และย้ายไปที่เมืองวิมเบิลดัน ล็อกเยอร์เป็นนักดาราศาสตร์สมัครเล่นที่สนใจดวงอาทิตย์ในปีค.ศ. 1868 เขาค้นพบแถบสีเหลืองในสเปกตรัมใกล้ขอบของดวงอาทิตย์ ซึ่งมีความยาวคลื่นประมาณ 588 นาโนเมตร ล็อกเยอร์สันนิษฐานว่าแถบสีเหลืองเกิดจากธาตุชนิดหนึ่ง เขาจึงร่วมกับนักเคมีชาวอังกฤษ เอ็ดเวิร์ด แฟรงค์แลนด์ ตั้งชื่อธาตุนี้ว่าฮีเลียม โดยมาจากคำในภาษากรีก ซึ่งคือคำว่าฮีลิออสที่แปลว่าดวงอาทิตย์ เมื่อเกิดสุริยคราสในปีเดียวกัน ปีแอร์ จองชอง นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ได้ศึกษาแถบสีเหลืองดังกล่าว และค้นพบธาตุฮีเลียมเช่นกัน ล็อกเยอร์และจองชอง จึงถือว่าเป็นผู้ค้นพบธาตุฮีเลียมร่วมกัน ปีต่อมาล็อกเยอร์ก่อตั้งนิตยสารเนเจอร์เพื่อใช้เผยแผ่ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เขาเป็นบรรณาธิการของนิตยสารจนกระทั่งเสียชีวิต ต่อมาในปีค.ศ. 1885 ล็อกเยอร์ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ที่ราชวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ในเซาท์เคนซิงตัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของราชวิทยาลัยลอนดอน และดูแลหอดูดาวจนเกษียณ ในปีค.ศ. 1913 เขาเสียชีวิตที่บ้านในเมืองเซาคัมบีจิสในปีค.ศ. 1920 ชื่อของล็อกเยอร์ได้มีการนำไปตั้งเป็นชื่อเกาะนอกชายฝั่งตะวันออกของเกาะเอสเมียร์ประเทศแคนาดา รวมทั้งแอ่งดวงจันทร์และแอ่งดาวอังคาร